แล้วก็ให้พวกนั้นมาตามบอกว่า
ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับกับอีสานคักโพดเปตองครับ วันนี้เราก็รวมแรงร่วมใจกันของชมรม เปตองหมู่บ้านพฤกษาซีครับ
รีบมาไวๆพอเจอลายเขากูไม่ไปเว้ย
มาปรับปรุงสนามเพิ่มหินเพิ่มทรายครับผม
กูเหนื่อยกูไม่ไป
อ่า นะครับมี สมาชิกเราก็แข่งขันกันดีครับ ร่วมมือร่วมใจกันทำ ป๋าปีครับ เจ้าถิ่นเจ้าบ้าน ก็มีผู้หมวดของเราครับเป็นตัวตั้งตัวตีกันในวันนี้ทุกๆคนครับช่วยกันครับ ก็
แล้วก็ตัวตีด้วย
ทุกการ
ตัวตีด้วยตี
ช่วย
ตัวตั้งตัวตี
ด้วย
ตัวตั้งตัวตี
<laughs> ช่วยกันครับใครว่างก็มาครับ มาช่วยเอาหินเอาทรายมาเพิ่มสนามของเรา ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนครับน้ำท่วมขังสนามก็เลย ปรึกษากันว่าจะเอาหินเอาทรายมาเพิ่มสักหน่อย ครับ ก็จะปรับปรุงพัฒนาเรื่อยๆครับของชมรมเปตองของเราครับ นี่ก็มีสมาชิกก็เริ่มทยอยกันมา ช่วยๆกันครับใครว่างตอนเย็นก็มากันครับ
บอกไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
<laughs> ครับสนามเรา ก็จะเพิ่มอีกประมาณสัก สี่ห้าเซนครับความสูงครับผม
เห็นลายแล้ว
แข่งขันกันดีครับ
ไปกูต้องโกยแน่กูไม่ไปแน่
ช่วยๆกันครับผมทำเราก็ได้เล่น ในสิ่งกีฬาที่เรารักกันกันนะ
สายเนี่ยตรงนี้มันเป็นสายเยอะว่ะ
ช่วยๆกันครับผม
เดี๋ยวหินลง
คนละไม้คนละมือกัน
หินมาแล้วเอา
ครับ นะครับคุณตาก็มาออกกำลังกาย มาเคลียร์ดินเคลียร์หินช่วยครับคุณตา ออกกำลังกาย ช่วยๆกัน
ต้องปนกันเลย
<laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับ ก็จะเพิ่มให้มันสูงอีกนิดนึงครับเพราะ ฝนตกมาทีไรท่วมครับมันเป็นแอ่งครับสนามของเรา ครับเป็นแอ่งเป็นแอ่ง เลยว่าจะเอาขึ้นอีกประมาณสักห้าเซน สี่ห้าเซนไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ
นั่นไปลากไปให้มันสูง
ช่วยๆกันก่อน
ดึงไป
อ่าครับ
สูงนี่โยนอยู่ก็เห็นเห็นอยู่
ยังไงก็ไม่ไหล
เพิ่ม มีสองสนามก็จะจะทำทยอยทำทีละสนามก่อนครับ ผู้หมวดของเราก็แข็ง แรงดีครับผม นี่ก็สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษาซีคลองสามคลองหลวงปทุมธานีครับ เป็นสนาม ประจำของช่อง ของเราเลยครับผม สนามนี้ ก็อีกไม่นานครับก็จะมีการแข่งขันเปตองครับ วันนี้ว่างกันก็เลยนัดกันมา
ดึงดึงให้มันเสมอแค่ดึงดึง
นี่ครับ บรรยากาศ ยามเย็นของเรา ตามเสร็จแล้วก็ ก็จะดีขึ้นครับ เพราะว่านี่มันเริ่มหินจะเริ่มโล้นแล้วครับผม แต่ก่อนก็หินกวาด เม็ดมาเริ่มเลยนะครับเล่นไปเล่นมาแตกหมดละเอียดหมด ก็เลยจะเพิ่มกันหน่อยเพิ่มความสูงด้วย ฝนตกมาท่วมขัง ตามที่เห็นอยู่ในคลิปแล้วครับผม ท่วมขนาดไหน เพิ่มขึ้นอีกสักสามสี่ห้าเซนครับ นี่ก็จะปรับปรุงปรับให้มันดีขึ้น เพื่อจะได้ มีสนามที่ดีครับในการออกกำลังกาย ในการเล่น คุณตาตั้มก็เขี่ยหินเขี่ยทรายอยู่ครับ กับคุณตา อ่านออกกำลังกายของเราครับ ครับเหนื่อย นั่งพักกันครับจะ ก็จะทำให้มันดีครับให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาอีกนิดนึง ครับผม เลย ถ่าย เอาภาพบรรยากาศในการทำสนามช่วยๆกันครับผมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม